สวัสดีครับ สวัสดี FC รถอีแตนของร้านส.เจริญยนต์บุรีรัมย์นะครับ วันนี้ทางร้านมีอีแตน4ล้อ6ล้อนะครับ ตัวนี้เป็น6ล้อดำนะครับ เป็นเครื่องยนต์4สูบนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับนิสสันฝาแดงที่เรารู้จักกัน นะครับ เครื่องดีครับสภาพก็โดยทั่วไปก็โอเคครับ ไม่มีเยิ้ม เป็นพวงมาลัย power นะครับพวงมาลัย power หม้อพักน้ำ นะครับ เป็นรถต่อใหม่นะครับคันนี้ระบบเกียร์2ลูกนะครับ เกียร์สาย2ลูก เข้าง่าย นะครับ ระบบเกียร์สาย2ลูก ระบบเบรกเป็นเบรกลมนะครับเบรกลม เป็นชั้นครึ่ง2ชั้นนะครับหม้อพัก นะครับ หม้อพักลม ช่วงล่างเป็นอีซูซุ110นะครับ แหนบเป็นแหนบใหญ่นะครับแหนบบรรทุกแหนบใหญ่เลยเสริมหนาแน่นมาก นะฮะ ตัวนี้ สวยครับรถเดิมๆแน่นๆกันเลยทีเดียวนะครับ เหล็กคัสซีเป็น5นะครับหน้า5เทิร์นด้วย หน้า3นะครับค่อยเป็นกระบะดำอีกทีหนึ่ง นะครับระบบเกียร์เป็นเกียร์2ลูกนะครับ เกียร์หน้าเป็น Isuzu 88นะครับลูกใหญ่เลยลูกยาวมากเลยครับ ลูกที่2ก็เป็น Isuzu เหมือนกันนะครับ ดู นะครับสีสันสวยงามเราตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ นี่ครับสัญลักษณ์อีซูซุนะครับ รายละเอียดก็จะเป็นนี้เหล็กสวยทั้งคันนะครับเพราะว่าเป็นรถต่อใหม่ นะฮะคันนี้เป็นรถต่อใหม่เลย นะครับไม่มีผุ นะครับไม่มีผุ อุปกรณ์ตกแต่งครบคันนะครับ เรียกว่าแสงสีเสียงถูกใจวัยรุ่น นะครับ คันนี้ แตรเป็นแตรลม3ปากนะครับพร้อมหวอ2ปากนะครับ สาธิตให้ดูนะครับ นี่คือสวิตช์นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ แสบหูเลยทีเดียว นะครับ สำหรับระบบไฟตัวนี้เพิ่มเติมเป็น ไฟตัดหมอกนะครับ แบบ LED ทั้งสองข้างเลยนะฮะเป็นไฟตัดหมอก นะครับได้เปิดให้ดู นะครับพอเปิดไฟหรี่ไฟตัดหมอก ก็จะทำงานนะครับ สว่างมากครับ นะครับกลางค่ำกลางคืนสว่างมากเลยนะฮะ ตัวนี้ นี่คือไฟหรี่นะครับไฟหรี่ไฟโชว์ นะฮะ สำหรับไฟถอยเรามีสัญญาณถอย ญี่ปุ่นให้ด้วยนะครับ ไปดูกันครับ นะครับไฟถอยติด เป็นแบบ LED นะครับไฟถอยเป็นแบบ LED มีสัญญาณถอยแบบญี่ปุ่นให้ด้วยนะครับ นะ แล้วก็มีไฟเขียวใต้กระบะให้ด้วยนะครับ สองฝั่งนะครับ เดี๋ยวสาธิตติดเครื่องให้ดูครับ ยังดีครับเดินเบาเงียบ นะครับ เดี๋ยวยกดำให้ดูครับ ไฟใต้ท้องใต้กระบะเป็นสีเขียวนะครับ เป็น ดัมตัวนี้เป็นดัม4 ตันนะครับ ดัมตัวนี้เป็นดัม4 ตันกระบอกใหญ่มีหม้อพักด้วยนะครับ ไฟเขา นะฮะ นะครับใครที่สนใจก็ติดต่อที่ร้านส.เจริญยนต์ได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0856596501 นะครับ